สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องไปเที่ยวทะเลเนาะจ้ะแต่ว่าเฮาตอนนี้เฮากำลังนั่งเครื่องเนาะจ้ะสิไปเที่ยวที่ประเทศสเปนเฮาสิไปพักผ่อนที่ประเทศสเปนเนาะจ้ะมื้อนี้แล้วก็พอลงเครื่องแล้วก็สินั่งรถไปต่อเนาะจ้ะตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งบ้านเมืองเขาเจ้าเนาะจ้ะต้นไม้บ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราสิพากันไปเที่ยวเบิ่งทะเลที่สิไปนี่คือเป็นเกาะเนาะจ้ะทะเลสวยงามเนาะจ้ะไปเบิ่งนำกันเด้อจ้ะพี่น้องหลังจากลงรถเก็บของเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วก็บ่ได้รอช้าเนาะจ้ะพากันออกมาย่างชมทะเลบ่บ่ไกลจากที่พักเนาะจ้ะสวยงามอีแท้จ้ะพี่น้องมีภาพดีๆสวยๆก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะแต่ว่าอยู่ไสก็สิงามคือกันเนาะจ้ะประเทศเราก็งามคือกันจ้ะอันนี้เอามาฝากพี่น้องเบิ่งกันเนาะจ้ะมื้อนี้อากาศดีท้องฟ้าก็สดใสบรรยากาศก็เป็นใจเนาะจ้ะพี่น้องน้ำในทะเลก็เป็นสีฟ้าสวยงามอีแท้จ้ะ
โอ้ยมันสวยจริงๆมันสวยมาก
เห็นแล้วก็อิ่มตาอิ่มใจเนาะจ้ะมีความสุขก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติหรือว่าทะเลเนาะจ้ะเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะบางคนก็สิเคยไปมาแล้วบางคนก็สิยังบ่เคยไปเนาะจ้ะคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามพิมพ์เด้อจ้ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์เนาะจ้ะพิมพ์ก็สิพาพี่น้องเที่ยวแหน่กินแหน่เฮ็ดอาหารแหน่จ้ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณเด้อจ้าสำหรับการรับชมมาถึงหม่องนี้เนาะจ้ะธรรมชาติสวยงามอีแท้จ้ะประเทศสเปนเด้อจ้ะอยู่เกาะสวัสดีจ้า